เอาล่ะ วันนี้จะมา รีแอค เอ่อ วิดีโอใน TikTok นะคะ จากการที่เอ่อบางคนทำคลิปแบบเป็นการแบบ remove เอาไอ้พวกอะไรอะติ่งเนื้อออกจากการทายาอะไร something ก็ไม่รู้นะคะ แล้วหลุดออกง่ายมาก หรือว่าใช้อุปกรณ์ที่ขายใน Amazon นะคะนะอันนี้เป็นของต่างประเทศนะคะ ของเมืองไทยเหมือนจะยังไม่มีหรืออาจจะมีก็ได้นะ คุณหมอไม่แน่ใจนะคะ ตามแบบใน เอ่อออนไลน์ช้อปปิ้งต่างๆค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คุณหมอว่ามันเมคขึ้นมา ส่วนตัวแล้วนะ คือเราจะไปทราบได้ยังไงว่าไอ้จุดตรงนั้นน่ะ ที่เขาทำขึ้นมา มันคือจุดอะไรจริงๆก่อนนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าให้เดานะ เม็ด เม็ดตรงนั้นน่ะ เขาพยายามจะทำให้มันเป็นกระเนื้อนะคะ กระอันน่ะ กระเนื้อนะ นั่นคือกระเนื้อ แต่ไม่ใช่ไฝแน่นอน เพราะไฝไม่สามารถเอาออกได้ด้วยการทายา ไฝมันลึกนะคะ เม็ดสีมันอยู่ลึกนะคะ แล้วก็กระเนื้อเนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดจะเอาออกคือต้องจี้ด้วยกรด จี้ด้วยกรด ซึ่งต้องใช้ความชำนาญ เพราะว่าไม่ให้มันเปื้อนผิวหนังรอบข้าง เพราะว่าถ้ากรดมันแรงถึงขั้นสามารถที่จะเอากระเนื้อออกได้เนี่ย ผิวรอบๆข้างๆทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันก็จะต้องเบิร์นหลุดไปหมดแล้วถูกไหมคะ อันนี้มองในแง่ของวิทยาศาสตร์ตามความเป็นจริงนะ เพราะฉะนั้นคุณหมอไม่เชื่อนี้ อันถัดไปเป็น เอ่อ เหมือนเป็นอุปกรณ์ที่ เอ่อ เป็นสีส้มๆนะ อันนี้ของอเมริกานะ เขาขายตาม Amazon อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเขาบอกว่าเอามา remove พวกติ่งเนื้อได้นะคะ ทีนี้ก็หมอผิวหนังทางอเมริกาหลายคนก็ออกมา react <laughs> ถึงพวกคลิปวิดีโอเหล่านี้ แล้วก็ตัวสินค้าต่างๆที่คล้ายคลึงกันนะคะ ว่าไม่แนะนำให้ทำเองที่บ้าน เพราะหนึ่งคือมันไม่สะอาดนะคะ มันไม่สะอาด มันมีโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อ คือคนไข้ทำเองที่บ้านน่ะ มันมีโอกาสที่จะติดเชื้อเพิ่มเติมมากขึ้นจากเดิม จาก จากเดิมได้จากการที่เราเอาอะไรออกจากผิวหนังนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ไม่ควรทำเอง สองคือคนไข้ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าอันไหนคือติ่งเนื้อ อันไหนคือไฝ อันไหนคือมะเร็งผิวหนังด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อย่าได้ริอาจคิดเอาออกเอง อ่า แล้วก็มีคน เอ่อ ที่คอมเมนต์ลงมาในจากคลิปเก่าที่คุณหมอพูดเรื่องติ่งเนื้อ อ่า ว่ามันมีพวก เอ่อ ผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นนะ สำหรับกำจัดติ่งเนื้อโดยเฉพาะ ก็เช่นเดียวกันแหละ คุณหมอว่ามันก็เป็นอยู่พวกยาที่อยู่ในกลุ่มเหมือนเป็นกรดนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะต้อง เอ่อ ระวังนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดเราไปหยดในผิวส่วนอื่นมันก็จะไหม้เบิร์นเป็นรูเป็นแผลเป็นได้หรืออะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าถ้ากระเด็นเข้าตายิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะ นี่ต้องระวังนะคะ แล้วก็ เอ่ ไม่ควรทำเองที่บ้านนะคะเอ่อไม่แนะนำไม่แนะนำ พูดมาโดยตลอดว่าบางทีบางอย่างเนี่ยไม่แน่ใจให้เข้ามาพบแพทย์เพราะว่า บางเม็ดบางติ่งบางตุ่มเนี่ยมันคล้ายคลึงกันมากบางทีอาจจะไม่ใช่ติ่งเนื้อก็ได้บางทีอาจอาจจะดูจริงๆเป็นไฝก็ได้ซึ่งเป็นไฝคุณจะไปเอาออกได้ยังไงไฝมันเป็นคือกลุ่มของเม็ดสีเมลานินที่มันเป็นก้อนกระจุกมาแล้วก็ ลงค่อนข้างจะลึกเลยทีเดียวนะคะถ้าเป็นไฝของถ้าเป็นไฝจริงๆอะนะคะ หรือ ถ้าเป็นไฝแล้วมีลักษณะที่ผิดปกติซึ่งเอ่ออาจจะสามารถกลายเป็นมะเร็งได้ในอนาคตเนี่ยถ้าอยู่ดีคุณไปเอาออกและไอ้ส่วน part ส่วนที่เหลือที่มันอยู่ข้างใต้ผิวเนี่ย ทีนี้คุณหมอก็ดูไม่ออกแล้วล่ะว่ามันเคยเป็นอะไรมาก่อนทีนี้มันจะยุ่งยากถ้าสมมติสุดท้ายมัน turn กลายเป็นมะเร็งผิวหนังอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นอย่าได้ริอาจทำเองที่บ้าน มาให้คุณหมอกำจัดออกมาพบแพทย์ใช้วิธีการกำจัดด้วยความสะอาดสะอ้าน sterile นะคะทุกอย่างต้อง sterile ปราศจากแบคทีเรียเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตนะคะแล้วก็เพื่อให้คุณหมอได้ confirm ด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังกำจัดอยู่เนี่ยหนึ่งคือเป็นติ่งเนื้อจริงๆหรือเป็นอะไร สองคือมันเป็นจุดที่ไม่ได้เป็นอันตรายนะไม่ได้เป็นมะเร็งนะสามารถกำจัดออกได้เลยถ้าเป็นจุดที่ดูน่าสงสัยมีโอกาสที่จะเป็นชิ้นเนื้อร้ายนะคะก็ แพทย์ผิวหนังจะได้ทำการตัดชิ้นเนื้อและส่งไปตรวจทางพยาธิวิทยานั่นเองนะนี่คือความสำคัญของการมาหาแพทย์ผิวหนังและแพทย์ผิวหนังกำจัดออกอย่าได้หาทำนะคะนี่หาทำมากเลยนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ไปก่อนมา รีแอค คลิป TikTok แค่นี้แหละ บ๊ายบาย